ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับ ซี เอ็ม บี ทำงาน สวัสดีครับ ผมกอล์ฟอาทรครับ ที่ปรึกษาการขายและครูฝึกประจำโชว์รูมพัทยาฮอนด้า และนี่คือ Honda Smart Drive Channel ครับ Honda Smart Drive ใน อี พี นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ หรือ Honda Sensing นะครับ ซึ่งมีอยู่ในทุกๆรุ่นย่อยของ All New Honda Civic และวันนี้ครับก๊อฟอยู่กับ Honda Civic Turbo RS ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมได้เลยครับ ภัยอัจฉริยะ Honda Sensing นะครับจะเป็นระบบที่ช่วยสนับสนุนการขับขี่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยจะทำงานโดยใช้กล้องมุมมองกว้างที่ติดตั้งอยู่บริเวณกระจกบังลมด้านหน้านะครับ ในการตรวจจับรถยนต์ จักรยานยนต์ จักรยาน และคนเดินถนน นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หก ระบบด้วยกันนะครับ ได้แก่ ซี เอ็ม บี เอส เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ แอล แคส อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู เอ เอช บี และ แอล ซี ดี เอ็น ครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแต่ละระบบกันครับ ระบบที่เราจะ พามารู้จักนะครับ ระบบแรกเลยก็คือ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำนะครับ หรือว่า เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ นะครับ ซึ่งจะทำงานนะครับตั้งแต่ความเร็วที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับขึ้นไปนะครับ โดยการทำงานนะครับจะใส่การ เปิดการทำงานนะครับที่ปุ่มบนพวงมาลัยนะครับทางด้านขวามือ บริเวณนี้นะครับ โดยปุ่มในการเปิดใช้งานนะครับ ก็จะมี จะเป็นรูปรถกับตัวมาตรวัดนะครับ แล้วก็มีปุ่มในการปรับระยะห่างนะครับ ซึ่งจะสามารถปรับระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยได้สี่ระดับด้วยกันนะครับ โดยการกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ วิธีการ ใช้งานก็คือให้เรากดปุ่มนี้ก่อนนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ตัวมาตรวัดเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีแสดงเป็นรูปรถของเรานะครับ ขึ้นมาพร้อมกับแสดงสัญลักษณ์นะครับ สีขาว standby อยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราขับรถไปที่ความเร็วที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ให้มากดปุ่มเซตนะครับ โดยการกดสวิตช์ลงมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาปรับระยะห่างนะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับ เพื่อปรับ ระยะห่างอย่างเหมาะสมนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถที่จะ ปล่อยคันเร่งได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดความเร็วโดยการ เลื่อนสวิตช์ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงในการใช้งานกันเลยครับ ในการเปิดใช้งานนะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Standby นะครับ ซึ่งจะเป็นสวิตช์รูปรถนะครับ พร้อมกับตัวที่เป็นมาตรวัดนะครับ ที่ปุ่มที่พวงมาลัยก่อนนะครับ ซึ่งจะขึ้นสัญลักษณ์สีขาวนะครับ ซึ่งหมายถึง Standby นะครับ แล้วก็จะเห็นรูปรถของเรานะครับ แสดงอยู่บนมาตรวัดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากล้องมุมมอง กว้างทางด้านหน้านะครับ สามารถจับเส้นแบ่งเลนได้นะครับ ก็จะมีการแสดงเส้นแบ่งเลนบนหน้าจอด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ขับไปที่ความเร็วที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมขับที่ความเร็ว หกสิบ นะครับ เราต้องการที่จะลดความเร็วนะครับ เราก็กดปุ่มสวิตช์นะครับ เลื่อนลงมาที่เซตนะครับ ซึ่งหมายถึงการตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ บนมาตรวัดเองเนี่ยตรงสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับจากสีขาวเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็พร้อมกับแสดงความเร็วนะครับ อของรถยนต์นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การทำงานของระบบ เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ นะครับ ก็จะ อาศัยการทำงานของกล้องมุมกว้างทางด้านหน้านะครับ ในการตรวจจับรถยนต์คันหน้านะครับ ซึ่งการแสดงผลบนหน้าจอมาตรวัดนะครับ เมื่อกล้องเนี่ยตรวจจับคันหน้าได้เนี่ยก็จะมีการล็อกนะครับ เป็น สีเขียวนะครับ รอบตัวรถนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ในการปรับความเร็วนะครับ เพื่อรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสมตามที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย รถคันหน้าหยุดนะครับของเราก็หยุดเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีขึ้นคำว่า stop แต่เมื่อรถคันหน้าออกตัวนะครับ ให้เรากด resume นะครับ หรือว่า เหยียบคันเร่งนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยของเราเนี่ยออกตัวตามนะครับ และตอนนี้เนี่ยความเร็วที่เราล็อกไว้ก็คือที่ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นตัวเลขนะครับ อยู่บนมาตรวัด นอกจากนี้เนี่ยในตัวหน้าจอนะครับ ที่เป็นมาตรวัดแบบเข็มนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็มี เหมือนเป็น ที่อยู่ที่ความเร็วประมาณ สี่สิบสาม เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ตัวระบบ Speed Follow นะครับ ก็ทำงานนะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกก็จะเป็นการยกเลิกชั่วคราวนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการกลับมาที่ความเร็วที่เราล็อกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ สี่สิบสาม เนี่ย ก็ให้เราเลือกซื้อไปที่ Resume นะครับ หรือว่า อาร์ อี เอส นะครับ ตอนนี้ก็ตรวจจับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มความเร็วนะครับ โดยการกดปล่อยกดปล่อยก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วทีละ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการเพิ่มแบบทีละ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบต่อมานะครับก็คือระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ หรือว่า แอล แคส นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดใช้งานนะครับ ก็คือกดที่ปุ่มนี้นะครับ ที่จะเป็นรูปมือจับพวงมาลัยพร้อมกับเส้นแบ่งเลนนะครับ เมื่อกดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวหน้าจอมาวัดเองนะครับ ก็จะแสดงนะครับเป็น รูปรถของเรานะครับแสดงขึ้นมาบนมาตรวัดนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะครับสีขาว standby อยู่นะครับ โดยระบบนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับที่ช่วงความเร็วตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนกระทั่งถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และเมื่อเราขับไปที่ความเร็วนะครับตามเงื่อนไขแล้วนะครับ แล้วก็ตัวกล้องมุมมองกว้างเนี่ยสามารถตรวจจับเส้นจราจรได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเส้นประเส้นทึบนะครับ สีขาว สีเหลืองนะครับ ระบบนะครับก็จะแสดงนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ พร้อมกับตัวเส้นเลนเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์การใช้งานจริงกันเลยครับ โอเคนะครับเริ่มต้นการใช้งานเราก็กดปุ่มนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีรูปรถนะครับ ซึ่งตัวกล้องเองเนี่ยนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็สามารถจับเส้นแบ่งเลนได้แล้วนะครับ ก็มีสัญลักษณ์สีขาว standby ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็นะถ้าเราขับไปที่ความเร็วตามกำหนดนะครับก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ขึ้นไปนะครับตัวสัญลักษณ์นะครับ พร้อมกับตัวเส้นแบ่งเลนนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวนะครับ โดยระบบนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการช่วยนะครับ ให้รถนั้นนะครับขับอยู่กึ่งกลางเลนตลอดเวลานะครับก็จะมีการนะครับ ประคองพวงมาลัยให้กับผู้ขับขี่นะครับ ช่วยลดอาการ เหนื่อยล้าขณะขับขี่ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารถนะครับ มีการเบี่ยงนะครับ เข้าใกล้เส้นแบ่งเลนนะครับ ก็จะมีนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ขึ้นบนมาตรวัดนะครับ นะครับว่า lane departure นะครับ แล้วตัวเส้น ข้างที่เรากำลังเบี่ยงไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเออจากสีเขียวนะครับ กลายเป็นสีส้มนะครับ มีการแจ้งว่า lane departure นะครับ แล้วก็จะมีการหน่วงพวงมาลัยนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยกลับเข้ามาอยู่กึ่งกลางเลนนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ ให้เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับนะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกการทำงานของระบบ แอล แคส ชั่วคราวนะครับ และเมื่อ ไฟเลี้ยวอยู่ทำงานนะครับก็จะกลับเข้ามาทำงานให้เราต่อนะครับ สำหรับการปิดระบบการใช้งานนะครับ ก็คือให้เรากด ปุ่ม แอล แคส นะครับ เพื่อเป็นการยกเลิกการทำงานจะมาแนะนำนะครับ ระบบสนับสนุนการขับขี่นะครับ หรือว่า Safety Support นะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูที่ใช้ในการตั้งค่าเปิดหรือปิดระบบ ซี เอ็ม บี เอส และ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สองตำแหน่งด้วยกันนะครับ ในการเข้าไปตั้งค่าปุ่มหนึ่งนะครับ หรือว่าสวิตช์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณคอนโซลทางด้าน ขวามือของผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่มนะครับ รูปวงกลมนะครับ แล้วก็มี รถอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งก็คือจะเป็นปุ่มตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนปุ่มเมนูลัดนะครับ ในการเข้าไปตั้งค่านะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการ เลือกนะครับที่ ปุ่มบนพวงมาลัยทางด้าน ขวานะครับ นะครับ ก็คือตรงนี้เองนะครับ ซึ่งให้เราเลื่อนไปที่เมนู Safety Support ครับ จากนั้นก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามี รูปรถนะครับ แล้วก็มี ตัวสัญลักษณ์นะครับ กระพริบเป็นไฟสีเขียวนะครับ สีเขียวหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยระบบเราเปิดใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบแรกที่กระพริบอยู่ก็คือจะเป็นระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปรถเหมือนออกนอกถนนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีเครื่องหมายติ๊กถูกแสดงว่าเราเปิดใช้งานระบบอยู่นะครับ ถ้าเรากดครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปิดระบบนะครับ ซึ่งก็จะแสดงสัญลักษณ์ขึ้นมาว่า Road Departure Indication Off นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเป็นรูปรถชนนะครับ แล้วก็มีไฟกระพริบนะครับ สีเขียวทางด้านหน้ารถ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าระบบ ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ ให้เรากดให้เรากดนะครับ เพื่อ เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ ก็จะมีการแสดงว่าเราปิดระบบแล้วนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ยกระพริบเป็นสีเทานะครับ ในส่วนของระบบ ซี เอ็ม บี เอส นั้นนะครับ ก็จะเปิดการทำงานโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับ ส่วน อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู เนี่ย ระบบก็จะทำการจดจำค่าการตั้งค่าครั้งล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเปิดใช้งานนะครับ ในการใช้รถคันต่อไปก็ระบบก็จะเปิดการทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ แบบ ที เอฟ ที เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีสัญลักษณ์ Safety Support นะครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับตำแหน่งของ ตัวเลขแสดง เลขกิโลนะครับ ตอนนี้เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยเป็นสีเทานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดระบบใดระบบหนึ่งนะครับ สมมติว่าเดี๋ยวผมจะเปิดระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ เราติ๊กถูกเข้าไปนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนจากสีเทานะครับ เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ Safety Support เองเนี่ยก็จะมีการแสดงสีเขียวที่ตัวรถอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเปิดทั้งสองระบบพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ซี เอ็ม บี เอส ด้วยกันครับ ตัวสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ทั้งตัวรถแล้วก็ตัววงกลมที่อยู่รอบตัวรถนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะลองนะครับ สาธิตนะครับว่าถ้าเกิดเรา ปิดระบบนะครับ ทั้งสองระบบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องยนต์นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองสตาร์ทขึ้นมานะครับ ตัวสัญลักษณ์นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราปิดทั้งสองระบบนะครับ แล้วก็เป็นสีขาว ตอนนี้เนี่ยมีรูปรถนะครับ แสดงสีเขียวอยู่อย่างเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย ระบบ ซี เอ็ม บี เอส ได้เปิดทำงานแล้วนะครับ ระบบต่อมานะที่เราจะสาธิตกันนะครับ ก็คือระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับ หรือว่า อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งระบบนี้เองนะครับ ก็จะทำงานที่ความเร็วตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยระบบนี้นะครับก็จะ ทำการจดจำนะครับ การเปิดปิดนะครับ การใช้งานเนี่ย จาก การใช้รถการใช้รถยนต์ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ที่หน้าเมนู Safety Support นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดระบบการใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ขับไปที่ความเร็ว เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ก็คือระบบนะครับก็จะช่วยให้นะครับเกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้รถนั้นออกนอกถนนนะครับหรือว่าออกนอกช่องทางรถนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถแล้ว รถเนี่ยนะครับก็คือ เข้าใกล้กับเส้นแบ่งเลนนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับเป็นสัญลักษณ์สีส้มนะครับ พร้อมกับ มีการหน่วงนะพวงมาลัยเพื่อให้รถเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในช่องทางเดินรถเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง ลองขับรถเบี่ยงนะครับไปทางทางด้านขวานะครับ ก็จะมีการขึ้นสัญลักษณ์แจ้งเตือนว่า lane departure หรือว่ารถเนี่ยนะครับออกนอกเลนนะครับ แล้วก็มีการหน่วงพวงมาลัยนะครับ กลับเข้ามาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานนั้นนะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากระบบ แอล แคส นะครับ แอล แคส เนี่ยนะครับก็จะช่วยวัตถุประสงค์ก็คือช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นนะครับ ก็คือเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับลดความเมื่อยล้าขณะขับขี่ โดยจะช่วยประคองพวงมาลัยให้ให้รถเนี่ยอยู่กึ่งกลางเลนตลอดเวลา แต่ว่าระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็น วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้รถเนี่ยออกนอก ช่องทางเดินรถนั่นเองนะครับ สำหรับในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับ ให้เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ระบบ อาร์ ดี เอ็ม with with แอล ดี ดับเบิลยู ก็จะยกเลิกการทำงานชั่วคราวนะครับ ก็จะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเปิดการทำงานโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็จะทำงานนะครับที่ความเร็วตั้งแต่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ โดยเมื่อ กล้องมุมมองกว้างทางด้านหน้านะครับ ตรวจจับได้ว่ามีรถยนต์นะครับ รถจักรยานยนต์ จักรยานหรือว่า คนเดินถนนนะครับ อยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ รูปรถนะครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจสีส้มๆนะครับ พร้อมกับมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นตอบสนองด้วยการชะลอความเร็วนะครับ หรือว่าเหยียบเบรกนั่นเองนะครับ แต่ถ้ารถนะครับ หรือว่าระบบเนี่ยตรวจจับได้ว่าอยู่ในระยะที่มีความเสี่ยงต่อการชนนะครับ ระบบก็จะทำหน้าที่เสริมแรงเบรกให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบเมื่อสักครู่นี้แสดงขึ้นมาบนมาตรวัดนะครับ แล้วก็มีเสียงนะเพื่อให้เราเนี่ยตอบสนองโดยการเหยียบเบรกนะครับ ส่วนนะครับในการปิดระบบ ซี เอ็ม เอส นั้นนะนั้นนะครับ ก็จะแนะนำให้ปิดนะครับ เมื่อเราต้องอขับขี่ถนนแคบๆนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเลนสวนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ ปิดการตั้งค่า ปิดการทำงานได้นะครับ ในส่วนของระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ ซี เอ็ม เอส เราสามารถที่จะตั้งค่าระยะห่างนะครับ จากรถคันหน้านะครับ เพื่อที่จะ ให้ระบบเนี่ยครับแจ้งเตือนผู้ขับขี่นะครับ โดยเข้าไปที่ เมนูนะครับ Vehicle Settings นะครับ หรือว่าการตั้งค่ารถยนต์นะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่เมนู Driver Assist System Setup นะครับ หรือว่าการตั้งค่าเกี่ยวกับระบบช่วยช่วย ในการขับขี่นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกที่เมนูแรกนะครับ Preceding Vehicle Proximity Warning Distance นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าระยะห่างได้ใน สาม ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือ far หรือว่าในระยะไกลนะครับ normal ระยะปกติ แล้วก็ระยะใกล้ครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นระบบ ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ หรือว่า Auto High Beam เอ เอช บี นะครับ โดยการทำงานนะครับก็คือให้เราหมุนสวิตช์ การสวิตช์ไฟนะครับไปที่ตำแหน่ง auto นะครับโดยการนะครับ ให้หมุนอย่างนี้ครับแล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าบนมาตรวัดเนี่ยมีสัญลักษณ์รูป เปิดไฟหน้ารูปตัว เอ แสดงขึ้นมานะครับ การสวิตช์ไฟนะครับจะต้องอยู่ในตำแหน่ง auto นะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของไฟต่ำนะครับ ระบบเนี่ยนะครับก็จะทำงานในที่มืดนะครับ แสงสว่างน้อยนะครับ แล้วก็ที่ความเร็วในการขับขี่เนี่ยที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เมื่อเราขับ ขี่ในที่มืดนะครับ ไม่มีรถด้านหน้า ไม่มีรถสวนทาง ระบบจะทำหน้าที่ในการปรับไฟสูงให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถเห็นทางไกลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัย และเมื่อนะครับ ตัวกล้องเนี่ยตรวจจับได้ว่ามีรถด้านหน้าหรือว่ารถสวนทางเนี่ยนะครับ ระบบก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้โดยอัตโนมัตินะครับ ระบบนี้นะครับก็จะยกเลิก โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อความเร็วต่ำกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าในสถานการณ์ที่เรา เปิด ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ความเร็วสูงนะครับ ระบบก็จะยกเลิกการทำงานโดยอัตโนมัติครับ สำหรับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Auto High Beam หรือ เอ เอช บี นะครับ เราสามารถที่จะเลือก ตั้งค่านะครับ การใช้งานเนี่ยเปิดหรือปิดได้นะครับ ผ่านเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสนะครับ แบบ Advanced Touch นะครับ โดยให้เรามาที่ เมนู Vehicle Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่ารถยนต์นะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่เมนู Lighting Setup นะครับ หรือว่าการตั้งค่าไฟหน้านะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่เมนู Auto High Beam นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าในสองลักษณะก็คือเปิดหรือปิดการทำงานนั่นเองนะครับ เกิดเราตั้งค่าปิดนะครับ ระบบ Auto High Beam ก็จะปิดการทำงานนะครับ โดยจะสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์บนมาตรวัดนะครับ ที่เป็นรูปเปิดไฟหน้ารูปตัว A นะครับ ก็จะดับไปนะครับ ระบบต่อมานะครับ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับ หรือว่า แอล ซี ดี เอ็น นะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นออกตัวตามนะครับ หรือออกรถตามนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ผ่านหน้าจอนะครับ ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสแบบ Advanced ขนาด เก้า นิ้วนะครับโดยการที่เราไปตั้งค่าที่เมนู Vehicle Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่าตัวรถยนต์นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยครับเราก็ไปที่เมนู Driver Assist System Setup นะครับ จากนั้นเราก็มาที่การตั้งค่า Lead Car Departure Notification System นะครับ หรือว่า แอล ซี ดี เอ็น นะครับ ซึ่งตรงระบบ แอล ซี ดี เอ็น เนี่ยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ใน สาม ลักษณะนะครับ อย่างแรกเลยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือระบบ normal นะครับ ก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเนี่ยออกตัวไปแล้วนะห่างจากรถของเราเนี่ยประมาณ สาม เมตรนะครับ แล้วก็เป็นการตั้งค่าแบบ early นะครับ หรือว่าเป็นการตั้งค่าล่วงหน้า ซึ่งระบบ การตั้งค่าแบบ early นั้นนะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ เมื่อรถคันหน้า เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การตั้งค่าในลักษณะของ off ก็คือการปิดการทำงานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานในแต่ละลักษณะกันนะครับ เริ่มต้นที่ แบบ normal ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์สาธิตกันเลยครับ ลักษณะการแจ้งเตือนของระบบ แอล ซี ดี เอ็น นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เสียงเตือนนะครับ ที่บริเวณ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที นั่นเองนะครับ ระบบนี้นะก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาที่เราจอดรถติดไฟแดงนะครับ และบางที อาจจะเป็นจังหวะที่เราเผลอนะครับ รถเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยระบบก็จะช่วยเตือนเรานะครับ ตอนนี้นะครับรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เตือนว่า vehicle start detected ahead นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยออกตัวตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานในลักษณะของ normal นะครับ หรือว่าแบบปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานในสถานการณ์จริงนะครับของ แอล ซี ดี เอ็น นะครับ ที่การตั้งค่าแบบ early หรือว่าแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับ โดยระบบเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนผู้ขับขี่ทันทีนะครับ เมื่อตรวจจับได้ว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือ หก ระบบในระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่จะช่วยให้การขับขี่ของคุณนั้นปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หวังว่าคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้รถยนต์ Honda ทุกท่านนะครับ เพื่อและเพื่อเป็นการให้กำลังใจก๊อฟนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ พบกับ Honda Smart Drive Channel ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ